สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอ่า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับอ่าก็จะมาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับ ประจำสัปดาห์นะครับ คือพี่น้องได้ฟังกันนะครับ ก็สำหรับรถตียังป๊อกขายได้นะครับก็ อ่ามีเข้ามาใหม่นะครับอยู่นะครับอย่างเช่นกันนี่นะครับกันนี่ก็อ่าคูโบต้า แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด เอส พี นะครับ แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด เอส พี นะครับคันนี้ก็เป็นรถปี หกสี่ นะครับรถสดใหม่รถปีใหม่รถสีเดิมทั้งคันนะครับพื้นฐานเป็นรถไล่นะครับอ่าทรงดียางสวยทั้งสี่เส้นนะครับยางหน้า แปดสิบห้า ยางหลังประมาณ แปดสิบห้า นะครับห้องโดยสารสีเดิมนะครับคันนี้อ่าปี หกสี่ นะครับใช้งานมา หนึ่งพัน ประมาณ หนึ่งพันเก้าสิบ ชั่วโมงนะครับรถเครื่องดีเกียร์ดีนะครับเช็ค เช็คพร้อมใช้งานละนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองอย่างที่เรียบร้อยนะครับระบบไฟเช็คให้เรียบร้อยนะครับคันนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับคันนี้มีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับจะมีใบดันนะครับ ตาจ้างแล้วก็อ่าผานห้านะครับเป็นอ่า ดี เอช สองสองห้า อี Pro นะครับก็เป็นผานต้องลุงเป็นม้านะครับเป็นผานห้านะครับท้ายก็สวยแห้งเดิมอยู่นะครับสีสันเดิมนะครับ อ่าคันนี้ก็พร้อมใช้งานคันนี้เปิดราคาไว้ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับรถปีหกสี่อ่าครับ ส่วนการถัดไปนะครับก็จะเป็นอ่าคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดคันนี้เป็นตัว ดี ที นะครับอ่า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับอ่าคันนี้เป็นรถปีอ่าหกศูนย์นะครับคันนี้อ่ารถมาจำลูก้ามานะครับถอนคาดก็ยังไม่เคยตัดเตี่ยนะครับคันนี้ชั่วโมงทำงานก็ ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงนะครับอ่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงเครื่องดีเกียร์ดีนะครับเครื่องดีเกียร์ดีนะครับอ่าใบลงอ่าใบดงใบดันอ่าขึ้นไวลงไวนะครับระบบไฮดรอลิก เร็วดีนะครับอ่าเปลี่ยนยางหน้าใหม่ให้กูนะครับยางหลังก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าครับอ่าก็นี่ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะครับอุปกรณ์สองชิ้นใบดันก็ผ่านพ้นจ้างนะครับท้ายสวยแห้งเดิมนะครับคันนี้เปิดราคาไว้ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถเช็คพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงนะครับรถปี หกสิบ นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับ ส่วนอย่างอื่นนะครับผานมือสองนะครับผมอ่าผานคุดมันอ่ามีครบหมดนะครับอ่าส่วนอีกคันหนึ่งนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ก็นี่เป็นตัว ดี ที นะครับก็นี่อ่าปีหกหนึ่งนะครับอ่า การในส่วนของ ยางหน้า ยางหลังนะครับก็สวยงามดีอยู่ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าก็นี่ก็เวทหลังมานะครับ ท้ายสวยแห้งเดิมนะครับก็นี่ชั่วโมงทำงานมา สองพัน ชั่วโมงต้นนะครับผมอ่า สองพัน ชั่วโมง ต้นนะครับผมอันนี้ก็เช็คพร้อมใช้งานครับเครื่องก็ยังไม่เคยแกะ มากเดิมอย่างนะครบหมดครับก็นี่ก็จะมีในส่วนของใบดันกับผ่านพวนจ้างเฮือนะครับเปิดราคา สี่แสนอ่า สองหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่วนการถัดไปนะครับก็จะเป็น คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับก็นี่เป็น แอล สามหก เอส พี เป็นคันบนนะครับตัวเป็นคันโก่งนะเครื่องมากเดิมอยู่นะครับยางดีสี่เส้นนะครับ ก็นี่ก็ หนึ่งพันเก้าร้อย ชั่วโมงนะครับก็นี่เช็คพร้อมใช้งานให้เรียบร้อยละอ่าครับ พี่น้องท่านใดสอบหาอยู่นะครับเอาไปลงนานะครับอ่าฤดูกาลนี้ก็นี่ก็สีเดิมทั้งกันนะครับ อ่า กันตะกี้ แอล สามหก เอส พี ก็เปิดราคาไว้ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อุปกรณ์สองชิ้นนะครับส่วนกันนี่นะครับอ่า คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ก็นี่เป็นตัว ดี ที นะครับปีห้าสามนะครับก็นี่ชั่วโมงใช้งานไม้ขาดมาตีปันสองร้อยชั่วโมงนะครับนี่เปลี่ยนสายไม้ให้เรียบร้อยเปลี่ยนเช็คของเหลวให้เรียบร้อยหมดนะครับนี่เช็คพร้อมใช้งานละอ่าก็นี่ก็มีใบดันครับผ่านพวน จ้างนะครับก็นี่เปิดราคา สองแสน อ่า เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทตอนนี้จัดโปรอยู่ลดให้ หนึ่งหมื่น บาทเหลือ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเลยอ่าก็นี่เช็คพร้อมใช้งานให้เรียบร้อยละอ่าครับ ส่วนอ่าอุปกรณ์อย่างอื่นนะครับผมก็จะเป็นในส่วนเครื่องตัดหญ้าก็มีครบทุกรุ่นนะครับของ แอล ซี เอส ผ่านพวนนะครับอ่าใส่ตั้งแต่ สี่ห้า สี่เจ็ด ห้าศูนย์ นะครับก็ผ่านพวนน้อยอ่าใส่รถรุ่นน้อยเนาะผ่านบุกเบิกอ่ามีครบหมดนะครับอ่า จะเครื่องตัดหญ้าก็จะมีในส่วนของยี่ห้อ แอล ซี เอส นะครับอ่าแล้วก็สยามสโตล่านะครับอ่าสองยี่ห้อนี่อ่ามีครบใส่ทุกรุ่นได้หมดนะครับ อ่าขุดมันยกกระหล่องมีครบหมดนะครับ ถ้าอย่างใดก็ สอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หก สอง เจ็ด ห้า หก นะครับวันนี้ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับพี่น้อง